โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราไม่ได้เล่นเกมนะครับ วันนี้เรามา อยู่บนโต๊ะทำงานของผมนะครับ วันนี้เราจะมา <laughs> ไม่ได้ทานกล้วยนะ วันนี้ไม่ได้ทานกล้วย วันนี้จะมาทำการทดลองนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมจะนอนทุกคน แต่ว่านอนไม่หลับนะ ก็เลยมาทำการทดลองให้ทุกคนดูดีกว่า อันนี้เป็นเกี่ยวกับการ แยก DNA ของกล้วยนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นกล้วย2ลูกนี้นะครับ เพราะว่า น้องดูเหมือนจะสีผิวน้องแบบว่ามัน ค่อนข้างที่จะดูอายุสั้นแล้วนะ ก็เลยเอามาใช้ดีกว่า ซึ่ง อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็มีเป็น กล้วยนะครับ กล้วย แล้วก็จะเป็นเกลือนะครับ อันนี้เป็นเกลือแกงนะ เกลือแกงสิแล้วก็นี่จะเป็นน้ำยาล้างจานนะครับ ประมาณนี้แหละ อย่างแรกเนี่ยที่ผมจะทำก็คือ ที่ผมดูมานะเขาบอกว่าให้บดกล้วยนะครับผมปอกกล้วยก่อน เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้แล้วนะ ลูกนี้มันดูน่ากินกว่านะ นี่สีน้องอ่ะไม่น่ากินเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันเก่าแล้วนะกล้วย แต่กินได้นะครับมันทานได้อยู่ยังทานได้อ่ะ ผมจะเอามาสักประมาณ ครึ่งลูกแล้วกันประมาณนี้ โอเค อ่ะฝากไว้ก่อน แล้วก็เราต้องบดน้องนะครับบดเพื่อ ทำลายโครงสร้างเซลล์เบื้องต้นของน้องเนาะ ประมาณว่าทำให้เซลล์อ่ะมันกระจายตัวในสารละลายได้ง่ายนะอ่ะประมาณงั้นเพราะงั้นเราต้องบดน้องนะซึ่ง อ่ะผมมีส้อมนะเอาส้อมมาบด เดี๋ยวสับน้องก่อนสับมันเละนะ อ่ะ ไม่น่าทำบนจานเลยนะ <laughs> น่าจะเปลี่ยนไปใช้แบบบนถ้วยก็ได้ ผมใช้มือได้ไหมเนี่ย น่าเอามือมาแบบมาบดเลยนะ กระบวนท่าฤาษีบดกล้วย บดนะครับบดให้มันน้องมันเละเลยนะทุกคน ต้องแบบต้องเละเลยอะ ใครที่กำลังทานข้าวอยู่ก็ต้องขออภัยนะทุกคน มันอาจจะ ดู แปลกๆนิดนึง อาจจะไม่น่าดูไปด้วยทานข้าวไปด้วยเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วย จริงๆผมโยนใส่โคกแล้วก็ตำๆก็เสร็จแล้วเนี่ย บดให้ละเอียดเนาะ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ถุงพลาสติกที่บ้านผมค่อนข้างเยอะเพราะงั้นมา เดี๋ยวเราจะเอากล้วยของผมเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ กล้วยนะกล้วย ใส่เข้าไปในถุงพลาสติกของผมแล้วก็ เราจะบดน้องอีกครั้งนะบดโดยการใช้มือนะครับ ทีนี้กล้วยผมก็อยู่ในถุงพลาสติกแล้วเห็นไหม ทีนี้ผมก็จะบดน้องแบบนี้นะ โอเคแล้วก็บด เห็นไหมง่ายกว่าเยอะเลยไม่ต้องมาบดบนจานก็ได้เอาเก็บเลยเก็บเลยจาน ให้ตาย แต่ช้อนผมยังใช้อยู่นะช้อน บดนะทุกคนบดให้มันแบบเละ แหลกเลย เวลาที่เอาไปใส่แบบใส่น้ำใช่ไหมมันก็จะแบบตกตะกอนได้ง่ายนะพวก DNA ของน้องเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่า กล้วยที่ <laughs> มันแบบมันจะตายแบบมันเหี่ยวแห้งแบบเนี้ยมันจะ ยังมี DNA เหลือมากน้อยเพียงใดนะแต่น่าจะเหลือแหละทุกคนว่ามันเป็นแบบ DNA อะเนาะ มันคงไม่แบบไม่สูญสลายเหมือนพวกเซลล์ง่ายๆหรอก ประมาณนี้ผมว่าเละพอแล้ว เห็นไหมทีนี้น้องเละละ เรียบร้อยครับทีนี้ผมก็จะตักน้องใส่ถ้วยของผมนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น ขวดน้ำนะผมตัดเอามาใช้นะเพราะว่ามันดึกแล้วนะผมหาอุปกรณ์ไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วย ขออนุญาตใช้เป็นขวดแล้วกันนะครับขวดตัด ผมจะตัก กล้วยบดของผมเนี่ยใส่เข้าไปเดี๋ยวนะ ต้องตักประมาณ1ช้อนโต๊ะไหมผมว่า ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็เอามาใส่ในขวดของผม ซึ่ง จริงๆผมควรใช้ขวดไหนอะ เอาขวดนี้แล้วกันอะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยทีนี้ผมก็ใส่เป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่น้ำนะ ต้องเติมน้ำให้น้องด้วย โอเคเห็นไหมตอนนี้ผมเติมน้ำละ เติมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือนะครับ เกลือประมาณเดี๋ยวนะผมต้องใช้ช้อนนะช้อนโต๊ะ เขาบอกว่าครึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่เข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็เอาส้อมเรามาคนนะครับ คนให้น้องเข้ากันประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ดูสิ รู้สึกอยากชิม <laughs> ว่ามันรสชาติยังไง แต่ไม่เอาดีกว่า จากกระบวนการทำมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่น่ากินเท่าไหร่นะ คนน้องเข้ากันนะครับ 1-2 นาที โอเค ที่ผมมาทำการทดลองเนี่ยเพราะว่า ตอนม.5 เนี่ย คือตอนนี้ผมปิดเทอมใช่ไหมแล้วก็ขึ้นม.6 แล้ว ถ้าเกิดเปิดเทอมนะ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งผ่านม.5 มา ซึ่งม.5 เนี่ย อาจารย์ชีวะเขานัดว่าจะทำการทดลองเกี่ยวกับการแยก DNA ของกล้วยนะ แต่ว่าเวลาไม่พอนะครับ ก็เลยต้อง พลาดไปนะ แต่ว่าผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาทำเองก็ได้ เพราะมันดูทำง่ายเนาะ เห็นเขาทำ ใน 2U นะครับ ก็มา โอเค ประมาณนี้ผมคนมาแล้วประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ต่อไปก็ เขาจะให้กรองนะครับ เป็นการกรอง เพื่อเอากากของน้องกล้วยเนี่ยออกไปนะ ซึ่งผมจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ทิชชู่หรือกระดาษเช็ดก้นเนี่ย ประมาณ 4 ชั้น ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ 4 ชั้นมันหนาไปไหม ผมกลัวทะลุอ่ะทุกคน ถ้าเกิดผมแบบใช้บางเกินไปอ่ะ คงไม่ทะลุหรอกมั้ง หรือเปล่า น่าคิดนะทุกคน ถ้าเกิดมันทะลุเป็นไง อ่ะ ประมาณนี้ ผมจะทำเป็นแบบ กลวยๆลงไปนะ แบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นกลวยๆ ทีนี้ผมก็จะใส่เป็น น้องกล้วยของเราลงไปนะ กล้วยผสมน้ำเกลือ น้ำเกลือผมใส่ลงไปแล้วนะทุกคน น้ำเกลือ เกลือจะช่วยให้แบบว่าDNA ของกล้วยเนี่ยมันไม่ละลายไปกับน้ำแบบมากนะครับ เพราะงั้นก็เลยต้องใส่เกลือไปด้วยนะ ผมจะใส่น้ำละ ผมจะเทน้ำกล้วยเนี่ยลงไปในกล้วยนะ เพื่อแยกเอากากกล้วยออกนะครับ ให้มันเหลือแค่น้ำนะ ให้เหลือแค่ของเหลว เห็นไหม ผมกลัวมันแบบ <laughs> กลัวมันซึมทะลุลงไปมากเลย โอเค น่าจะนานเนี่ยทุกคน ผมว่านานแน่เลย เนี่ยแล้วแบบเทไปนานก็ไม่ลงนะทุกคน <laughs> โอ้ยไม่ลงแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องเขี่ยช่วยน้อง ให้น้องลง อย่าขาดนะทิชชู่อย่าขาดนะ นี่ไงทุกคนค่อยๆหยดลงไปละ โอเค แล้วก็เทเพิ่มนะครับ เอาให้หมด หมดแก้วเลยเนาะ โอ๊ย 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 ทะลักละ ทะลักละ ตาย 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 นั่นไง เอาแล้วไหลลงไปหมดเลย โอ้โห บ้าเอ้ย มันทะลุอะทุกคน เดี๋ยวนะ โอ้ ไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้เลย ดีนะผมเตรียมกระดาษมารองโต๊ะไว้ <laughs> โอเค อึ๊บ เฮ้ย เอาใหม่ รอบนี้ผมจะใช้เป็นอะไรดี ทิชชู่ก็หมดแล้ว มันมีอะไรให้ใช้บ้าง ถุงเกลือได้ไหม ถุงเกลือผมพอมีอยู่ ถ้าเกิดผมเจาะรูถุงเกลือผม เดี๋ยวผมลองดู เอ้ย ผมว่าได้เนี่ยทุกคน เจาะรูถุงเกลือผม ผมหักให้น้องแบบเหลือแค่สองง่ามนะ จะได้จิ้มได้ง่ายๆ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ใส่น้ำกล้วยลงไป คงรูมันคงไม่แบบไม่ใหญ่เกินไปใช่ไหม นี่ทุกคนเห็นไหม มันค่อยหยดลงไปละ โอ้ย มันจะหก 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 จะหกให้ได้เลยนะ ของพวกนี้ ทุกคนไม่เห็นนะ ทุกคนมันมุมสูงอะ ผม ทุกคนมัน <tsk> โอ้ย เอาประมาณนี้ ประมาณนี้เห็นไหม ประมาณนี้เห็นไหม มันกำลังค่อยๆหยดลงไปนะ นี่ไง น้ำกล้วยเรา โอ้โห หลังจากหกมาหลายครั้ง ได้สักที เดี๋ยวผมคนให้น้องมันค่อยๆไหลลงไปเร็วๆนะ ผมได้น้ำกล้วยมาประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ ตอนนี้ต้องคนเพิ่มอีกหน่อย ครึ่งช้อนโต๊ะไม่น่าพอผมว่า เดี๋ยวขอเอามากๆกว่านี้นิดนึง เพราะว่าเราต้องใช้แบบใช้ในขวดนี้เนาะ ซึ่ง ผมกลัวว่ามันจะ <laughs> ดูน้อยๆนะ ถ้าเกิดใส่ลงไปในขวด จริงๆแล้วเวลาที่เขาทำเนี่ย เอาน้ำเนี่ย เขาจะต้องเอาจากในใส่ลงไปในหลอดทดลองนะครับ แต่ว่าของผมไม่มีนะ ก็เลยใช้เป็นขวดน้ำแทนนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย วิธีการทำก็คือเราต้องคนค่อยๆคนนะครับ อย่าคนแรงเหมือนผมนะ เพราะว่า มันจะทำให้เกิดฟองอากาศนะครับ แล้วแบบว่าเหมือนมันจะแบบว่า เหมือนเป็นแบบผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมมันถึงแบบ ไม่ให้เกิดฟองอากาศ แต่ว่า คือก็เขาบอกว่าไม่ให้มีก็ต้องไม่ให้มีนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะแย่นะครับ ผลการทดลองอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะ เพราะงั้น ต้องอย่าให้เกิดฟองอากาศนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอใส่น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำล้าง ทุย น้ำยาล้างจานเนี่ยมันช่วยให้แบบว่า มันไปทำลายแบบเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็ เยื่อหุ้มนิวเคลียสของ ของอะไรอ่ะของมันเรียกว่าอะไรนะของไอตัวกล้วยเพราะว่ามันจะแบบว่ามันคือ เยื่อหุ้มพวกนี้มันเป็นแบบไขมันนะใช่ไหมแล้วทีเนี้ยน้ำยาล้างจานเนี่ยทุกคนเคยใช้น้ำยาล้างจานกันเนาะก็คือแบบไปขัดแบบ จานมันๆแบบเนี้ยเห็นไหมน้ำยาล้างจานมันแบบมันละลายไขมันออกแบบออกไปหมดเลย เหมือนกันครับอันนี้ก็เหมือนกันทำให้แบบว่า DNA ของกล้วยเนี่ยมันหลุดออกมาจากเซลล์ได้นะครับ นั่นแหละ ก็เลยต้องมีการใส่น้ำยาล้างจานด้วยนะครับซึ่งน้ำยาล้างจานจะใส่หลังจาก แยกเอา ส่วนของกากกล้วยออกจากน้ำกล้วยนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันผมว่าเยอะละ เละมากเลยเป็นการทดลองที่ค่อนข้างเละนะ โอเค เหลือเราสองคนแล้ว ต่อไปผมจะต้องใช้เอาช้อนมายืมหน่อย ผมจะใช้ช้อนของผมเนี่ยตวงเอาน้ำยาล้างจานของผมออกมาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับน้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะเอ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าทุกคน1ช้อนโต๊ะกับน้ำของผมที่มีปะติ๋งเดียว มันน้อยมากเลยอ่ะมันจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วกันแต่ของผมผมว่าผม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะพอไหมไม่ต้องตามสูตรเยอะก็ได้นะผมว่า ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วกันเนาะอ่ะมาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำยาล้างจานประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ โอเค แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ละลายให้หมด อย่างที่บอกนะว่าน้ำยาล้างจานมันจะไปทำลายแบบเยื่อหุ้มเซลล์ของน้องนะครับ ทำให้ พวก DNA ของน้องเนี่ยมัน แตกออกมานะ ผสมรวมกับน้ำเฮ้ยอย่าให้มี ผมลืมบอกเวลาทำนะครับอย่าให้มีฟองอากาศนะอย่าคนแรงให้ฟองอากาศมันโผล่ขึ้นมานะครับ อันตรายนะ ซึ่งของผม ไม่อย่ามี เละมากเละมากเป็นการทดลองที่ค่อนข้างเละ ตอนนี้กลิ่นน้ำยาล้างจานฟุ้งเลยนะ โอเค แล้วไงต่อ ต่อไปเขาบอกให้เติมแอลกอฮอล์นะ ซึ่งแอลกอฮอล์หรอผมมีไหมเนี่ยแอลกอฮอล์ ไว้ในตู้ ซึ่งตู้ของผมก็จะเป็นคลังแบบนี้นะ อาจ <laughs> จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเก็บแบบเอกสารทุกอย่างไว้ในนี้นะมีมาม่าด้วยมาม่าซอง <laughs> โอเค ซึ่ง มันอยู่แถวนี้แหละ อึ๊บ โอเค อันนี้เป็นพัดลม ซื้อมาจาก Shopee นะ Shopee ลดราคานะครับ ซื้อมาในราคา1 บาท ก็ ค่อนข้างดีนะ โอ้โห หนังสือ แจ่ม รู้สึกจะขวดนี้ไหม โอ้ย เอ้ย นี่ไง แอลกอฮอล์ ยาสามัญประจำบ้าน เดี๋ยวนะมันเป็นยาเหรอ มันไม่ดื่มไม่ได้นี่ 70% นะ โอเค อันนี้แหละใช้ได้นะ ไป เก็บเข้าที่ โอเคมาต่อ ซึ่งต่อไปเป็นการเทแอลกอฮอล์เนี่ยลงไปบนชั้นของน้ำกล้วยของเรานะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าห้ามให้น้ำกล้วยของเราเนี่ยมาแบบ ผสมกับ เจ้าตัวของแอลกอฮอล์แบบโดยตรงนะ ต้องแบบให้มันผสมกันแบบชั้นบนสุดนะ ประมาณนั้น แล้วก็ เหมือนบางสูตรเขาก็บอกว่าให้ แช่แอลกอฮอล์ก่อนนะ แต่ว่าของผมไม่ได้แช่นะครับ ต้องขออภัยด้วย ซึ่งผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนกระบอกเนาะ ให้น้องมาอยู่ในกระบอกนี้ดีกว่า จะได้แบบว่า เป็นทรง อันนี้มันแบบมันกว้างเกินไปนะครับ อาจจะมีการแบบเทลงไปแบบมันแยกชั้นกันนะ เห็นไหมทีนี้แบบเปลี่ยนขวดปุ๊บไม่เจอฟองเลย ถือนิดนึงก็เหอะ ไม่เป็นไร ต่อไปใส่เป็นแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ โอ้โห สุดยอดทุกคน อันนี้เจลแอลกอฮอล์ชัดเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ใต้โต๊ะผมได้ไง แต่ว่าผมจำได้ว่ามันอยู่ใต้โต๊ะผม คนบ้าอะไรมีแอลกอฮอล์อยู่ใต้โต๊ะใช่ไหม <laughs> ผมใส่ไปประมาณครึ่งฝานะครับ ต้องเอียงเทนะ อย่าให้มันแบบว่ามันไหลลงไปแบบ เร็วไป ให้แอลกอฮอล์อยู่ชั้นบนสุดนะ เห็นไหม สีฟ้าเนี่ยทุกคนเห็นไหม ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เป็นสีฟ้า ฟ้าหรือเปล่าในกล้อง ในกล้องไม่ฟ้า โอ้โห อย่างแย่เลย ไม่เป็นไร ต้องเอาวางไว้ก่อน โอเค แล้วก็เก็บแอลกอฮอล์ของเรานะ หุ้ย เย็นน่ะทุกคน แอลกอฮอล์อย่างเย็นเลย แอลกอฮอล์หรือแป้งเย็นเนี่ย โอ้โหทุกคนแล้วแอลกอฮอล์มันติดไฟง่ายใช่ไหมแล้วผมเอามาเก็บในกองหนังสือผมนะ ก็ คงไม่มีประกายไฟแถวนี้หรอก เพราะว่าผมก็เก็บ แท็บเล็ตไว้ในนั้นเหมือนกัน ซึ่งแท็บเล็ตก็มีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานอยู่ข้างในตัวแบตตัวแท็บเล็ตด้วย เพราะงั้นไร้กังวลเนาะ จากที่ผมอ่านมาเขาบอกว่าต้องใช้สัดส่วนในปริมาณที่เท่ากัน งั้นเราต้องเทเพิ่มหน่อยผมว่า ภารกิจของผมในวันนี้ก็คือ เห็นชั้นบนที่มันเป็นชั้นของ DNA นะครับ ถึงเราจะทำแบบผิดสูตรไปมากก็เหอะ แต่ว่าก็อยากเห็นนะว่าผลการทดลองมันแบบ มันโอเค มันถูกต้อง อย่างที่คนอื่นทำกัน โอ้ยเย็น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  ผมไม่กล้าใช้ช้อน มารับ แอลกอฮอล์เนาะ เพราะมันเป็นแบบ <laughs> เอาไว้กินอะ จริงๆแล้วอุปกรณ์การทดลองก็ควรแบบแยกนะครับ ไม่ควรเอาไปใช้ร่วมกันกับ ของที่เราใช้ในการกินนะครับ โอ้ยเย็นยังเลยเนี่ย อย่างเย็นเลยทุกคน ไม่ต้องอาบน้ำแล้วมั้งคืนนี้ เย็นมือ อ่ะโอเค ไหนดูซิ นี่ไงทุกคนเห็นไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยอย่างเจ๋งอ่ะอุ้ยอยากให้ทุกคนเห็นมากเลยทุกคน ทุกคนเห็นนี่ไหม Do you see? Look at that bro. ทุกคนดูทุกคนดู ดูมันเป็นวุ้นทุกคนยังเจ๋ง ทุกคนเห็นไหมอันนั้นแหละก็คือเป็น DNA ของน้องกล้วยของเรานะครับ ซึ่ง ผมจะลองตักน้องมาดูแล้วกันว่ามันตักได้หรือเปล่านะ เห็นไหมมันเป็นวุ้นๆเลย ดูสิ ทุกคนถามว่าทำไมต้องใส่ แอลกอฮอล์ใช่ไหมเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปแบบ DNA เนี่ยมันไม่ละลายในแอลกอฮอล์นะครับ ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ตัวเนี้ยมันไม่ละลายนะครับในแอลกอฮอล์เพราะงั้นมันก็เลยแบบว่า แยกชั้นกันนะครับ เหมือนแบบว่าเราใส่น้ำมันไปรวมกับน้ำเปล่านะครับ มันก็แยกชั้นกันเหมือนกันประมาณนั้น มันไม่ละลายนะ หุยภูมิใจอ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้ช้อนผม ช้อนส้อม ส้อมสองง่าม ตักขึ้นมาได้ไหม ทุกคนดู ทุกคนดู เป็นเมือกขึ้นมาเลย เฮ้ย โอ้ย ทุกคนดูน้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้บนกระดาษของผม อะจืบ โอ้ย ยังเจ๋งอ่ะ อันนี้เหรอ DNA กล้วย เมือกเมือกนะทุกคน มันเป็นเมือกเมือก เนี่ย ทุกคนเห็นเป็นกองๆข้างล่างนั่นไหมอันนั้นก็คือเป็นเมือกเมือกที่เป็น DNA ของน้องนะ โอเค ครับก็สำหรับคืนนี้ <laughs> ผมว่าผมจบแค่นี้ก่อนดีกว่า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้เวลา 01:30 แล้วนะ โอเค ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ <laughs> คลิปนี้ การทดลองแยก DNA ของกล้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากติดตามชมคลิปต่อไปได้แล้วกันนะครับ ตอนช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีคลิปจะลงเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เกมผมไม่มีเกมจะเล่นจริงๆนะครับ ก็คิดไม่ออกว่าจะเล่นเกมอะไรทุกคนรับชมดีนะครับ เพราะงั้นต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าเกิดใครมีไอเดียอยากแนะนำอะไรเนี่ย ผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะไป อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ก็ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ